เซอร์ฮี โบฮาชุก มีคิวขึ้นชกแล้ว โดยล่าสุดนั้นเซอร์ฮี โบฮาชุค นักชกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด 154 ปอนด์ อันดับต้นๆของ WBC เตรียมขึ้นสังเวียนอีกครั้งในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ที่คาสิโนคอมเมอร์สในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา โดยเขาจะพบกับทางไมเคิลฟ็อกซ์โดยการยืนยันมาจากทอม รอบเลอร์โปรโมเตอร์ของโบฮาชุค เขาได้บอกกับ Boxing Scene เพื่อยืนยันรายงานเกี่ยวกับไฟต์ดังกล่าวสำหรับทางเซอร์ฮี โบฮาชุคเขาเป็นนักมวยชาวยูเครน สถิติการชกของเขาชนะ 25 ครั้ง ชนะน็อก 24 ครั้ง เขาแพ้ 2 ครั้ง โบฮาชุคอาศัยและฝึกซ้อมในลอสแอนเจลิส เขาตั้งเป้าที่จะเพิ่มโอกาสในการชิงแชมป์โลกให้ได้ภายในสิ้นปี ไฟต์ล่าสุดเขาชนะน็อกอิสเมลเดวิดในยกที่ 6 ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย ในรายการเดียวกับทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิค ไทสัน ฟิวรี่สำหรับโบฮาชุคนั้นเขามีผลงานที่ดีในการชกกับเวอร์จิล ออติส ซึ่งเขาทำให้ออติสรอดจากการถูกน็อกถึง 2 ครั้ง แต่น่าเสียดายเขาก็พ่ายแพ้ออติสไปด้วยคะแนนเสียงข้างมาก เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมในปีที่ผ่านมาที่ลาสเวกัส รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาสำหรับคู่ชกของเขา ฟ็อกเขามีสถิติการชกชนะ 24 ครั้ง ชนะน็อก 5 ครั้ง เขาแพ้ 4 ครั้ง ฟ็อกชนะรวด 2 ไฟต์เพื่อหยุดการแพ้รวด 3 ไฟต์ซึ่งในความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายครั้งนั้น คือการที่เขาชนะคะแนนเสียงข้างมาก กาเบรียล มาเอสเต ในเดือนสิงหาคมปี 2021 ซึ่งทำให้เกิดความโกรธแค้นทั่วทั้งวงการมวย ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมในการชกในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ รอบเลอร์จะมีการแจ้งให้ทราบในภายหลังนั่นเอง